เบิ่งทรงแล้วบ่ได้ลดแล้วล่ะน้ำหนักอะ <laughs> มา มื้อนี้ ไก่ใต้น้ำมื้อนี้ โอ้ย ซื้อไก่ก่อน ซื้อไก่ซื้อของก่อน ไปเฮ็ดกันมื้อนี้ หลังเลิกงาน สับไก่ให้เรียบร้อยมื้อนี้ ตำเครื่องมื้อนี้ เอาพริกใส่ไปก่อน ตำให้แหลกก่อน ซอยข่าตะไคร้ไปมื้อนี้ ซอยรวมกันไปเลยนะ ซอยตะไคร้กันมื้อนี้ ข่าอ่อนๆ ซอยใส่ไป ซอยเบิดแล้วก็ตำบัดนี้ ตำให้มันแหลก แหลกแล้วก็ไป ใส่ไก่บัดนี้ ใส่ลงไก่เลย ใส่เสร็จแล้วก็คนบัดนี้ คนให้มันเข้ากันบัดนี้ ใส่เสร็จแล้ว แล้วแต่มัก เฮ้ย มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเลยเด้อ คนเสร็จแล้วก็ปรุงบัดนี้ แล้วแต่มัก มักเฮ้ยมักมัน มักหวานใส่น้ำตาล มักเค็มใส่เกลือ ใส่รสดี <laughs> ปรุงตามใจชอบครับบัดนี้ มักเค็มมักหวานก็ปรุงเอา โอ้ ใส่กะเพราจักหน่อย ให้มันเผ็ดร้อน หอมยัง โอ้ย ใส่กะเพราแล้วคนบัดนี้ คนให้มันเข้ากัน โอ้ หอมจัง หอมกะเพราจัง โอ้ย เบิ่งดู จะกินบ่ มา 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 กินนำกันบัดนี้ คั่วไก่ไป ไก่ใต้น้ำก็ได้ โอ้ มา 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 มา